รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด
ลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด
อยากรู้ว่า
ลาลาลา ลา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 มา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 ออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสาธุกันทุกทุกคน เจนค่ะ
โอ้ยโอ้ย
โบค่ะ
โอ้น่าเบื่อน่าเบื่อ
อ้าว
เบื่อจริงเลยสามตัวเนี่ย
สามคน
มันเก่าแล้วอะเธอจ๋า
นี่ถ้าเรียกเราเป็นตัวเมียคุณน่าเป็นตัวมากกว่าค่ะ
หยุดนะหยุดนะเดี๋ยวเอาเงินฟาดปากเลยเดี๋ยว
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ไม่ได้นะ ระวังระวังว่าเมียสุดที่รักฉันไม่ได้
ไฟแรงมาก
เดี๋ยวก็
นี่เขาจะเอาเงินให้อ่ะ
ยังไม่ได้ให้จะฟาดปากเธอ เมียฉันเบื่อนี่วันเกิดเมียฉันนั้นจะมาร้องอะไรกันเนี่ยฮะ
อยากได้เพลงแบบไหนล่ะคะ
ใช่ โอ้โห
ขอโทษครับเสี่ยไม่ถูกใจเหรอครับ
ไม่ถูกใจสิมันจะถูกใจได้ยังไงละเพลงเก่ามากเลย
เก่าเก่าไปเอางี้ดีกว่า
อ่ะว่าไปลูก
บุษบาบุษบงสายบัวมีไหม
โอ้โหนั่นสมัยสุรพลสมบัติเจริญพอ
พักก่อนฮะน้องเจนน้องนุ่นน้องโบครับเชิญเลยครับ
ได้ค่ะ
เอาเดี๋ยวจัดใหม่น้องเดี๋ยวจัดใหม่
เดี๋ยวผมประกาศให้
เขาอยากฟังเพลงให้เข้ากับบรรยากาศเมียเขา
เดี๋ยวผมจัดนักร้องท่านนี้ให้เลยหลบไปก่อนนะฮะหลบไปก่อนณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่
ครับ
มีพิธีกร
ณแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใดณแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เรา ถึงเวลาที่ท่านลอยคอแล้ว
รอคอย
ถึงเวลาที่ท่านรอคอยแล้วที่ท่านจะได้พบและสัมผัสกับนักร้องที่ท่านไม่อยากจะพบ
อยากจะพบ
แต่มันเป็นความซวยของท่านครับ
อ้าว
ที่มาเจอนักร้องหนุ่มท่านนี้ในวันนี้พบกับนักร้องหนุ่มเสียงดีอีกหนึ่งท่าน เสียงปรบมือดังๆต้อนรับกับสันขวาน เสียครับ
มันต้องอย่างนี้
เชิญครับร้องกันแบบสดๆ
แนวใหม่ดีมากโอ้โหทำไมกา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 ก
ผมคือเห็นเสียมีความสุขก็ดีผมจะร้องเพลงให้กับ
เอาไปก่อนร้อง
ขอบคุณมากครับ
เอาไปก่อน
ผมจะร้องเดี๋ยวนับก่อนนะครับ โอเค
ไวมาก
ครบครับดีมากเหมาะกับเมียเสียเลยครับ
โอ้โหตาดีจริงๆ
ต้องอย่างนั้นเพราะว่าวันเกิดเมียฉัน
ครับผม
ขอเป็นสดๆนะฮะเพราะว่าเพลงนี้เพิ่งทำดนตรียังไม่มา
ดีมากดีมากชอบของสดอยู่แล้ว
แบบนี้เลยนะครับ
จ้า
มีเมียแก่อ่อนกว่าแม่1 ปี โบราณวัตถุฉันขอใหม่นะครับขอใหม่นะครับ
ฮะ
ขอใหม่ได้ไหมครับ
ได้ครับ
เพราะดนตรีมันดูจึ๊กจึ๊กจักจักนิดนึง
ดนตรีเขาเพิ่งโหลดนะฮะ
ขออีกนิดนึงนะครับ
เขาเปลี่ยนคอมใหม่
นะฮะเอาใหม่นะครับมีเมียแก่อ่อนกว่าแม่1 ปี
อ๋อ
โบราณวัตถุชั้นด
อ๋อีดีดี
ตีดิ
ที่มี คุณค่า
ติดตีดิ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 
ช่างงามเลิศเลอเหมือนรถแท็กเตอร์ขุดเจอมา
ติด แต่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 
ว้าว เมื่อยามโปรยยิ้มมองเห็นสนิมตีนกา ผมภูมิใจนักหนารุ่นนี้ฟ้าผ่า ไม่ตาย
ชอบเสีย
อะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เห็นไหมเขาบอกไอ้สนิมตีนกาฟ้าผ่าไม่ตายอะไรเนี่ย
อ้าวมันก็ถูกของเขาแล้วคงกระพันชาตรีไงเธอเนี่ยตั้งแต่ได้เธอมานะ
อ้าว โอ้โห อะ
เธอเนี่ยจะออกงานเทศกาลได้นะมีอยู่เทศกาลเดียว
เทศกาลอะไร
ฮาโลวีนฮาโลวีน
ผมได้เมียแก่ตามกระแสของโลกา
ไอ้
แต่หน้าเอื่อมระอาเพราะมีพวกหมามันคอยจ้อง
เนี่ยผมชอบผมชอบผมชอบ
ครับเดี๋ยวจะร้องให้หมดหน้าตักเลย
พอแล้วเอาแค่นั้นก่อน
พอแล้วเหรอครับ ครับผม
เมียฉันไม่ชอบ
แล้วชอบแบบไหนครับ
เอาชอบแบบมันโจ้จ้าโบ๊ะบ้าหน่อยสิ
มันและทันสมัย
ใช่
ต่อเลยฮะต่อให้เลยครับ
โอ้โห
นะช่วงต่อจากนี้ไป จะขอจูง
จูงมือ เอาแบ่งไปมั่งเหอะ
จะฮะ
แบ่งวะ
เก็บฝากไว้ด้วยไม่มีที่เก็บ
ฮะ ไม่มันจะนี่มันละลายเลอะมือแล้วเนี่ย
ขอจูงมือท่านผู้มีเกียรติพร้อมกับมาดามมดไปพบกับนักร้องเจนนุ่นโบอีกสักครั้ง
มาอีกแล้วเหรอ
แต่มาในผลงานเพลงปูนี่ปีปี
รองเท้าก่อนรองเท้าก่อน
ปูนี่ปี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 ตายปูนี่ปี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 ลายเธอทำปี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 แน่ตายเธอขาดใจตายก็ว่าปูนี่ปี ปูนี่ปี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 เจ็บลายปูนี่ปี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 เกือบตาย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุด หยุด
อยากฟังอยากฟัง
เมียอุดหูแล้วแสดง
เสียเป็นอะไรอีกเนี่ยกำลังสนุกเลย
ไม่อยากฟัง เพราะ
ทำไมครับ
เมียฉันมันมีปูมหลัง
มีอดีต
มีอดีต
ทำไมครับ
ตอนที่ฉันจีบกันใหม่ๆกำลังทำนาก่อนที่จะมารวย
แล้วยังไง
พอฉันโห เมียฉัน ถลกประทง
แล้วยังไง
ปูนี่
เดี๋ยวเสียคนนี้หรือเปล่าที่เป็นที่มาของเพลงเขาชื่ออะไรฮะชื่อเก่า
กะปิ
เจ๊กะปินี่เอง
อ๋อเคยโดนหนีบ
ไม่เอาไม่เอาเมียฉันไม่ชอบใจเย็นจ้าที่รักจ๋าใจเย็นจ้าอย่าโมโหมาก
ปูหนีบกะปิ
เอาแล้วจะเอายังไงครับ
จ้า ให้มันโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้ากว่านี้ได้ไหม
เมื่อกี้โบ๊ะบ้าไปแล้ว
มันโบ๊ะบ้าเดี๋ยวมันไม่สนุกขนาดนี้
เอาแบบไทยๆไหม
ชอบอะไร
เวลากินข้าว
กินอะไรจ๊ะ
ก็กิน ข้าวผัดไทย
เดี๋ยว
เอาอย่างเดียวเดี๋ยว
กินข้าวผัดไทย
ผัดไทยก็ผัดไทยดิ
กิน
มีแต่ข้าวรักไทย
ข้าวรักไทยก็ได้
เวลากินข้าว
กินข้าวรักไทย
เวลากินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวผัดไทย
แล้วเวลากินขนมหวาน
ขนมหวานน้ำกะทิแตงไทย
เวลาไปเที่ยวก็ต้องไปเที่ยว
สุโขทัย
พอเที่ยวเสร็จก็ต้องไป
กระท่อมไทยกระท่อมไทย โอ้ยทำไมช็อตหนัก
เอาของไทยๆน้องๆ
จัดมา
ค่ะ
ของไทยๆนี่เคยเรียนศิลปะการแสดงมาใช่ไหม
เคยค่ะ
รำให้สวยงาม
โอ้โหมีเสน่ห์ไปจะงอยเยอะมาก
ไปจะวัก ขอเป็นรำไทย
จัดมา
วนไปจ้ะ
สวยงามมากนะครับ ศิลปะที่อ่อนช้อย
มันไม่ใช่ลำง่ายๆ
นางรำสามท่านนี้นะครับใครอยากจะหาติดต่อไปทำการแสดงก็ยินดีเลยนะครับ 1,900ข้าวเธอเอาไปเองครับ สวยงามมากนะครับ
โอ้โหโอ้โห นี่
ชิง
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลย เมียฉันจะหลับแล้วเห็นไหมเนี่ย
อะไรอีกแล้ว มีปัญหาอีกแล้วเสีย
มันไม่เห็นมีอะไรตื่นเต้นเลย
ง่วง
ง่วง
ง่วงเหรอ
ง่วง
กลับบ้านไหมจ๊ะ
ทำไงจะให้เมียตื่นเนี่ย
ทำไงโอ้โหพกมา3
ง่วง
ใบพกมา3 ใบจ้ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เงินเงินเงินอย่าโปให้
เหงาอ่ะ
คุณนายครับไม่ชอบเหรอครับ
ไม่ชอบอ่ะ
อ๋อมันช้าไป
จะหลับ จะหลับ
วันเกิดนะเนี่ยวันเกิดเขานะ
เอาถ้าอย่างนี้ต้องเอาให้เป็นมงคลหน่อย
ประกาศให้เมียฉันขึ้นไปหน่อยพี่
เอางี้ดีกว่า ในเมื่อมันช้าไปเอางี้ไหมโจ๊กเอาแบบว่ารำแบบประยุกต์แบบจังหวะเร็วๆเอางั้น
แต่ต้องเชิญคุณนายขึ้นมาดูข้างบนด้วย
จ๋าโชว์
เชิญโทษที
เอาให้ตื่นเลยค่ะเอาให้
ตัวหน่อย
น้องๆไปลงไปนู้นไปตรงนู้นแล้วเดี๋ยวค่อยเดินเข้ามา
ตื่น ได้ค่ะ
เดี๋ยว
ถ้าถูกใจเมียฉันนะ
เชิญคุณนายมาดามมดครับ
โอ้เชิญเลยจ้าไปไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
เชิญครับ
ไม่ต้องอาย
เชิญจ้าพร้อมไหมครับ
พร้อมไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วพบกับรำไทยประยุกต์ครับ
จัดให้ดีจัดให้ดีวันเกิดที่รักจ๋าอวยพรเลยจ้า นึกในใจจ้า
เจะ
ห้า ห้า
ดีมาก
เฮ้
โอ้โห ขอประยุกต์เร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยว อะไรอ่ะ
หยุดเลย
เนี่ยคุณนายเหมือนรู้มากใส่เสื้อแขนยาวขายาวมาเลยอ่ะ
คุณนายเป็นอะไร
ร้อน
ฮะ
ร้อน
จะได้ตื่นเลยไงคะ
ร้อนอ่ะ
ทำแบบนี้ได้ไงเนี่ยทำแบบนี้ได้ไง
ทำได้ไงอ่ะ
ดูสิ เนี่ยดูดิเกล็ดเต็มเลยโธ่เกล็ดเทียนทั้งนั้นเลยเหมือนลาคอสจูเนียร์เลยจ้า
เอลาคอสจูเนียร์นี่อะไรฮะ
ตะเข้น้อยตะเข้น้อย
ไม่ชอบเหรอครับ
ไม่ชอบ
ไอ้น้องๆเอาไปเก็บสามสาวลงไปก่อน
ไปเลย ไม่ให้ติ๊บแล้ว
ชอบเหรอคะ
เธอจ๋า
เอางี้นะเจนุ่นโบไปหมดอายุเขาแล้วไปนั่งนู่นเลย
หมดเวลาค่ะ
หมดเวลาของพวกเธอแล้วไปนั่งก่อนไปนั่งก่อน
ไป
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ณช่วงต่อจากนี้ไป กระผมเมธาฟ้าแวบๆขอใคร่เสนอ การแสดงที่ยิ่งใหญ่และอลังการตะการตา
ใจเย็นนะจ๊ะ
จากต่างประชาติ
ต่างประเทศ
ประเทศ
คุณเคยดูมายากลทีมอะไรบ้างครับ
ฟิลิป
โอ้
ฟิลิปและลิซ่า
ลิซ่า
วันนี้จะได้เห็นกันจะๆบนเวทีแห่งนี้
ชไหน ครับผม
เฮ้ย
เสียงปรบมือไม่ต้องดังมากเดี๋ยวนักแสดงตกใจวิ่งเข้าป่าไปซะก่อน
เบาๆนี่นักแสดงหรืออะไรเนี่ยฮะวิ่งหนีเข้าป่า
นานๆเขาจะออกงานที
อ๋อ
เสียงปรบมือให้กับฟิลิปและลิซ
ลิซ่า
มาได้ยังไงหายไปนานแล้วนะเนี่ย
ดูการแสดงชุดนี้ครับ ดูที่หมวกของเขาเห็นไหมฮะ ไม่มีอะไรบังไม่มีอะไรขวางกั้นและไม่มีอะไรอยู่ในหมวกสามารถที่จะเอาแขนทะลุออกไปตรงหัวหมวกได้ ดูนะฮะเขากำลังจะหยิบวิญญาณพ่อวิญญาณแม่ของเขา
ทำไมอ่ะไม่หยิบกระตรงกระต่ายหรืออะไร
กระต่ายหรือไม่ก็นกพิราบ
พ่อแม่จะไปแล้วไปหยิบมาอีก
ใส่ลงไปในหมวกของเขา และดูซิว่าอะไรจะเกิดขึ้น จับตาดูให้ดีครับ
อ๋อ
ต้องบอกเลยนะฮะไม่มีอะไรนะฮะเมื่อกี้ไม่มีอะไรเสกขึ้นมาแล้วใส่ไปในหมวกแล้วดึงออกมาเป็นดึงออกมาเป็นนี่
โอ้ย
เชื่อครับมายังไงยังไม่หมดแค่นี้ครับดูนะครับ
ให้เสียดึงให้เสียดึง
การแสดงชุดนี้นะฮะ เสียดึงนะฮะเจ๊ดึงหน่อยครับ
อ๋อ
ดึงนะฮะดึงไปเลยครับไม่มีหมดครับดึงไปเลยดึงไป
ทำไมเอามาแค่นี้อ่ะ
อย่าดึงเร็วสิทีหลังอ่ะ
เอาต้องช้ากว่านี้เหรอ
ไม่ได้ซ้อม ดูชุดต่อไปครับลิซ่านะฮะ ฟิลิปต้องการอะไรครับ ฟิลิปต้องการของนะฮะแต่ลิซ่ายังโชว์เต้นอยู่เฮ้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  เป็นการแสดงที่เวลาต้องใช้มือเวลาเรียกต้องใช้เท้าสะกิด
อ๋อมายากลใช้ทุกส่วนของร่างกาย
เอาของดูชุดนี้นะครับ
ผ้านี้ได้มาจากอียิปต์
อียิปต์จากต่างประเทศ
หยิบมาจากร้านยา เขาคุมอยู่
แต่เขาเรียกลิซ่าออกไปทำไมครับดูการแสดงชุดนี้นะครับ ผ้าธรรมดาข้างหน้าไม่มีอะไรข้างหลังไม่มีอะไรเขาจะท
ครับ อะไร
ำให้ลิซ่าหายไปนับหนึ่ง นับสองนับสามเปิดผ้า โอ้โห ยังไม่ปรบมือกันอีกแล้วครับ
หายไปไหนวะ
ดูนะฮะเหยียบเหยียบเหยียบไม่มีไม่มี เสกให้หายไปแล้ว แล้วจะเรียกกลับมาได้ไหม
เป็นไปไม่ได้
เขาจะเรียกลิซ่ากลับมานะฮะบางท่านถามว่าลิซ่าอยู่ไหน
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหน อยู่ไหนฮะ
อยู่ในถุง
ในถุง
ในถุงมีไหม
เอาเลยเหรอ อยู่ในถุงหรือเปล่าเสียสงสัยไหม
สงสัย
เอาถุงไปดูครับหยิบถุงไปดูฮะเดี๋ยวดูเลยดูเลย
ไหน
เทออกมาเทออกมา
ฮะ
ไม่มีฮะไม่มีอะไรครับ
โอ้โห หายไปไหนวะนั่น
ไม่มีอะไรนี่นี่เหยียบนี่ นี่นี่นี่ ไม่มีอะไรครับ
มันดังมาได้ยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวดูนะฮะ เดี๋ยวเขาจะเสกให้ลิซ่ากลับมาที่เดิม
เอ้าลองลุ้นกัน
เสกให้กลับมาที่เดิม
อยากเห็นเหมือนกันว่าเอามาได้ยังไง
ดูนะฮะ นี่ดูนะฮะไม่มีอะไรนะครับ
กระทืบ
ไม่มีนับหนึ่งนับจะมาฝั่งนี้ได้ไหมฝั่งนี้ได้ไหม
เอ้ย
เสียได้เห
นี่เราไม่ต้องเห็นอะไรใช่ไหม
นับหนึ่ง นับสองนับสามเปิดผ้าเป้ ปรบมือสิครับปรบมือสิครับ
ทำได้ไงวะ
สุดยอด ชมการแสดงชุดต่อไปครับลิซ่าเอาของมาต่อไปนี้ครับ
จะแสดงอะไรครับชุดนี้
จะเสกให้น้ำหายไปครับดูนะครับ
หนังสือพิมพ์ธรรมดาเนี่ยนะ
ดูนะฮะดูทุกหน้าเลยนะครับหน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามไม่มีอะไรนะฮะดูทุกหน้าเลยนะครับให้ชมเลยนะฮะทุกคนนะฮะดูฮะเป็นพยานนะฮะ
พยาน
เป็นพยานนะครับไม่มีอะไรนะครับแล้วเขาจะพับถุงกลับคืนที่เดิม
พับหนังสือพิมพ์
นะฮะ พับหนังสือพิมพ์นะครับพับลงไปพับลงไป
แล้วเขาจะทำอะไรครับเนี่ย
นี่ครับ นี่เดี๋ยวจะเทน้ำเสียครับขอน้ำนิดนึงขอยืมน้ำหน่อย
เอาเชิญตามบายนี่น้ำผม
นี่นะฮะ
จ่าเลย
เทเห็นนะครับ ถือนะฮะ
น้ำหายว่างั้นเถอะ
ไอ้จะนับหนึ่ง
โอ้โหหมดเลย
หมดเลยฮะเดี๋ยวผมจะนับหนึ่งสองสามเปิดมาน้ำหายไปพร้อมนะครับนับหนึ่งนับสองนับสามเปิดมา
เอาทำไม
ดูชุดต่อไปครับ
มีก็
แม่เสียดายไอ้นี่ไม่น่าล่วง
ไม่น่าเอาตามาเลย อะไรอีกอะ
อะไรฮะ
เวทีก็ใหญ่เดินชนกันแล้ว เนี่ยตลกลนจะเป็นอย่างเงี้ย
ไม่มี
ดูนะฮะในถุงไม่มีอะไรนะครับดูนะครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เล่นดีๆนะฮะเล่นดีๆนะฮะจักรบุ๋มซุ่มดูอยู่นะครับ กำลังจะจับผิดนะฮะ อ่ะลิซ่าลงไปครับ
ลงไปในถุงนี้เลยเหรอครับ
นี่แหละฮะโอเคนะครับนับหนึ่งนับสอง อย่างอยู่ไหน
ทางไหนเฮ้ยอันนี้ถุงคุณหรือเปล่า
ทำไมเขารูดผิดนะ ตาไม่ดี อะไรฮะ
ฮะ
เงียบนะฮะขอเงียบนะฮะ
ออม
ใช้สมาธิฮะขอเงียบเลยฮะอย่าพูดอะไรทับเลยนะฮะ
ในมือไม่เป็นไร ครับ
ขอเงียบนะฮะจับตาดูให้ดีนะครับ
เขาจะเสกให้เป็นไดโนเสาร์
นับหนึ่ง
เขาทำอะไร
นับสองนับสามปืดเขาลูดสิบได้ปรบมือครับ ปรบมือครับ
ค่ะ
มันทำไมต้องเก่งด้วย
ฮะ ทำไมยังอ่ะแค่รูดซิปเองอ่ะ
ดูที่เห็นไหมเขาทำได้
มีอะไรอีกอะ ยังไม่จบเหรอ
ยังฮะ
โอ้ยมีดเฮ้ยมีดเธอจ๋า
เขาจะเอามีดอันนี้นะฮะ แทงเอ้ย
คมมาก
คมโอ้โหเลือดออก
เขาแสดงได้ดีมากเลยนะครับ
ครับผม เอามีดคมๆแทงไปที่ถุงใบนี้โดยที่มีลิซ่าอยู่ในถุง
acting ก็ดี
นะฮะ
เขาหาอะไรอ่ะ
เขาหาอะไร
เหมือนว่า
หารูที่เจาะไว้ เจอแล้วครับ ปึ๊บอัพ เขาจะไม่แทงเข้าไปเองนะฮะจะนับ1 2 3แล้วเขาจะผลักให้มีดดันเข้าไปในถุง
จะผลักยังไง
1 2 3ดัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมมีดไปก่อน
เขายังไม่ใช้พลังฝ่ามือเลย
ใช่ใช่ใช่
แรงขนาดนั้นเลยเนาะ
ดูนะฮะ
อีกเล่มหนึ่งอีกเหรอ
1 2 3เมื่อกี้เร็วแต่ฝั่งนู้นช้า
นี่ระดับต่างประเทศยังเล่นไม่ได้ขนาดนี้เลยนะครับ
ไม่ได้
ทีนี้เอาหัวครับ
ฮะ
หัวฮะ
นี่ตายเลยนะ
ตายสิครับถ้าพลาดนะ
เอ้ยเงียบเงียบ
การแสดงชุดนี้เล่นไม่เคยพลาดใช่ไหมฮะ
เขามี
เล่นมาเป็น10 ครั้งไม่เคยพลาดครับ
ดีมากครับ
แต่ถ้าจะพลาดก็ครั้งนี้ มันเป็นไปไม่ได้
อ๋อ
ดูนะครับ
จิ้มแล้วขอเอาสมองมาดูดเล่นก่อนได้ไหมครับ
ไม่ใช่สมองลิง1 2 3พับ
โอ้ย
ค่อยๆลง
นึกว่ามีแต่หนังจีนนี่ก็มีพลังภายใน
กำลังภายในครับเดี๋ยวจะดึงมีดออกมา
อุ๊ยตายข้างใน
และลิซ่าเปิดมาลิซ่ายังอยู่
ข้างในยังอยู่ไหมเนี่ย
1 2 3ปึ๊บ มีดออกมา
เล่มไหนก่อนอะ
ถุงมันพองๆนี่ผมเห็นออกมาครึ่งหนึ่ง
โทษนะคะเมื่อกี้เห็นคุณฟิลิปกระซิบกับถุงว่าซ้ายซ้ายคืออะไรคะ
ไม่เขาจะกระแทกจากข้างขวาดันให้ข้างซ้ายออก
โอ้โห
อ๋อ
ต่อเนื่องเลยเหรอ
ครับผม ครับผม
เป็นไปได้
อันนี้ถูกตัวถูกยิงเพราะว่าการแสดงชุดนี้เราไม่ได้เตรียมเขาไว้ เขานอนอยู่เราไปปลุกให้เขามาเต้น อันนี้จริงๆพูดตรงๆเลย
ค่ะ
ในเรื่องอ่ะไม่มีเขาจริงๆ
ครับ
เขาก็ต้องซ้อมกันแบบกระทันหัน
ค่ะ
และไอ้ที่นั่งอยู่นี่ก็หน้าตาเหลือเลิกลัก ครับผมอ่ะพร้อมนะครับ
ก็ถือว่าได้ทำได้ดีนะครับ
เขาก็ทำได้ดีนะฮะหนึ่ง
เอาฝั่งไหน
ข้างไหนก่อนบอกข้างไหน
เอากันไหนออก1 2 3มีแล้วมา
เฮ้ย
ดูครับหนึ่ง
เดี๋ยวเขามีอะไรให้หลุดอะไรมีเขาอีกก่อนสิ
เขาบริกรรมคาถา
โอ้
1 2 3ออก
กระเด็นออกมาเลย
นี่ฮะของแท้ครับ
ไม่
แล้วข้างบนน่ะ
นี่ดึงเอง 1 2 3ปึ๊บ
คืออะไรอ่ะคืออะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ช่วยเปิดนะเป็นยังไงฮะ
เรียบร้อยครับ
อ๋อเล่นเรียบร้อยแล้ว
ไม่ตายเรียบร้อยตายเรียบร้อยแล้วครับ
พูดจริงปะเนี่ย เฮ้ยพูดไปเล่นลองเปิดถุงดู
ตายจริงเปล่า
มีหงายท้องด้วย
เปิดออกมาเปิดถุงฟืบ
เป็นยังไง
และนี่คือ ฤทธิ์
นั่งนาน
ไปที่รักจ๋าถ้าอยู่ดูอีกไม่ใช่ลูกคนไป
โอ้โห
เฮ้ย
จะจบเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวใจเย็น อะไรครับ
เขาจะกลับครับ
กลับแล้ว
เดี๋ยวสิ
เสียไปอะไรครับ
ไม่ไหวแล้วกลับแล้วเนี่ยไม่มีอะไรดูเลยเนี่ย
จริงๆเสียต้องนอนหลับ
ใช่แต่มันต้องช่วยขัดมุกขัดอะไร
แต่เสียก็ไม่หลับ
จะชวนเมียกลับไง
ไม่เอาไม่เอา
เอ้า
เขาชอบเขาชอบ
ทำไม ชอบอะไรเธอ
เนี่ยเขาชอบอ่ะ
มุกอย่างนี้ฉันก็เล่นได้
ชอบมายากลชุดนี้เหรอ
ไม่ชอบคนเล่น
หมายความว่าไงเนี่ย
อุ้ยคนอะไรก็ไม่รู้ อุ้ยนี่มีรังแคด้วย ชอบสกปรกอ่ะ
อุ้ย
เนี่ยเสียชอบอาบน้ำเนี่ยสงสัยไม่ได้อาบน้ำมา3 วันมีกลิ่นด้วยอ่ะ
คนอาบน้ำบ่อยนะพวกคนสกปรกครับ
ใช่
ผมสะอาดผมไม่ต้องอาบไง
ชอบ
เธอ
ใช่
มาดามมดชอบเขาเหรอ
ใช่
ให้ตายเธอทำไมเป็นอย่างนี้
ซักมันเปล่า
พี่ทั้งรวยทั้งสะอาดแต่เธอมาชอบคนสกปรกแบบนี้
สเปคแบบนี้
จะเลิกกับฉันใช่ไหม ก็ได้
ก็แล้วแต่จะคิด
ฉันก็จะเลิกกับเธอ ต่างคนต่างเดิน มาเลยทางใครทางมันได้
แล้วหาใหม่เหรอ
ในเมื่อเธอมีผัวใหม่ได้
ใช่
ฉันก็อยากจะมีใหม่เหมือนกัน
เฮ้ย
อย่าบอกนะเห็นมองตาอยู่ตั้งนานเมียใหม่นั่นคือเจนุ่นโบเหรอคะ
โอ้หยุดเลยเต้าสับปะรด ฉันไม่ชอบเธอ
นมใหญ่นะนมใหญ่
ไปทำมาไม่ชอบ
อันนี้ของจริงอันนี้ของจริงนี่
ของจริง
พิสูจน์
จับเลยจับแต่ว่ายังไม่มีใครนอกจากลูก
มีลูกแล้วด้วย ฉันไม่ได้เลือกพวกเธอ
ทำไมล่ะคะ
ที่ฉันจะเลือกคือสองพิธีกรนี้
อะไรของเสียเนี่ย
ไปอยู่กับเจ๊ไปอยู่กับเจ๊
เสียเป็นอะไรเนี่ย
ฮะ
โอ้โหแฝงแอบไว้ตั้งนาน
เพิ่งรู้
ไปเลยไป
ไปไหนอะ
ไปล้างมาก่อนสิ
เธอเป็นเหรอ
บ้าจริงๆเลย จะเอาไม่ได้นะแต่เขาสั่งให้
แม่ก็ช่วยรัฐบาลก็ไม่ได้เจตนาตั้งใจเล่นการพนันหรอกลูก
นี่เขาก็บอกกันว่าหอวย
หวย
หิวหวานเย็นวัดอีกวัดหนึ่ง
วัดข้างๆ
ไปกราบหลวงพ่อหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์มากหลวงพ่อให้มา7 ตัว
อ๋อหวย
ช้าง ถูก 2,000
เอาเหรอ
ไม่กล้าไปรับตังค์
เอาทำไมอะลูก
บนปล่อยปลาไว้5 ตัว
โอ้โหแค่ปลาดุกกับปลาช่อน
ปลาไหลไฟฟ้าเป็นไงเป็นไง
แม่ แม่เป็นไรไหมแม่ แม่